เออ การเวลาเปลี่ยนแปลงเป็นแรงเหวียง ก็เป็นเพียงเกษียณใจ ให้ คิดถึง รองภควัต เทศธรรม ยังตราตรึง ในทุกห่วงคำหนึ่ง ยังตรึง ตรา การเกษียณเวียนมา อีกคราแล้ว สักแห่งเรา เขาแก้วขะหนึ่ง หา ใจถึงใจ วิสัยทัศน์ พัฒนา ทุกผลงานประจักษ์คา กล้า ยืนยัน บริหารด้วยใจที่ใหญ่ยิ่ง หนุ่มกรุงเทพคนจริง สร้างสิ่ง สรรค์ จากเริ่มต้น จนเกษียณ เพียรวานวัน ปักหมุดไม้ มุ่งมัน อันตั้งใจ ขอท่านรองเกษมสัน วันเกษียณ เทศธรรมเทียนผุดพอง ส่องสวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปัดป้องภัย ประสบชัยสุขสวัสดิ์ พิพัฒน์ เทิน ประวัติ นายภควัต เทศธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนเขาแก้ววิทยาสรรพ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จบการศึกษาระดับชั้น ป เจ็ด จากโรงเรียนชลประทานวิทยา จังหวัดนนทบุรี ศึกษาต่อระดับมศหนึ่งถึงมศสาม ณ โรงเรียนหอวังกรุงเทพ และได้ศึกษาต่อระดับมศสี่และมศห้า ณ โรงเรียนรัตนาธิเบศร์ จังหวัดนนทบุรี เมื่อจบการศึกษาระดับมศห้าแล้ว ได้เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ที่วิทยาลัยครูพระนคร วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาโทพลศึกษา จนจบการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อจบการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว ได้สอบบรรจุเข้ารับราชการครู และได้เข้ารับราชการณโรงเรียนเขาแก้ววิทยาสรรพ์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้พัฒนาตนเองเพิ่มเติม โดยการเข้าศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติด้านการสอน นับตั้งแต่ท่านรองภควัต เทศธรรม ได้บรรจุเข้ารับราชการณโรงเรียนเขาแก้ววิทยาสรรพ์แห่งนี้ ในยุคนั้นมีคุณครูในโรงเรียนเพียงห้าคน ทำให้คุณครูหนึ่งคนต้องช่วยกันสอนมากกว่าหนึ่งวิชา โดยครูคณิตศาสตร์นั่นคือท่านรองภควัตเอง จะได้รับผิดชอบสอนในวิชาคณิตศาสตร์ และนอกจากนี้ยังต้องช่วยสอนในวิชาพละศึกษา วิชาภาษาอังกฤษ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาศิลปะด้วย แม้จะได้รับหน้าที่การสอนในวิชาอื่นที่นอกเหนือจากวิชาเอก แต่ท่านก็พัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนสามารถสอนและพัฒนาลูกศิษย์ของท่าน ให้เป็นคนดีและมีคุณภาพเข้าสู่สังคม นับตั้งแต่บรรจุถึงวันนี้กว่า สามสิบแปด รุ่น แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ขอคุณครูอย่าลืมอย่าทิ้งศิษย์ ช่วยเตือนจิตเตือนใจเมื่อศิษย์หลง ส่วนศิษย์นี้จะทำตามเจตจำนง จะมุ่งตามประสงค์คำสอนครู
อยากจะถามความรู้สึกที่รู้ว่าท่านรองจะเกษียณค่ะ
ก็เนื่องจากได้ ร่วมงานกับท่านรองภควัตมาเป็นเวลาประมาณสิบปีนะคะ ก็ในฐานะที่ท่านจะเกษียณก็มีความรู้สึกเสียดายนะคะ เพราะว่าท่านรองเป็นบุคลากรที่มีความสามารถ ทางด้านการบริหารจัดการการสอนและการดูแลนักเรียนนะคะ ดังนั้นนะคะใน ความรู้สึกที่ท่านรองจะเกษียณก็รู้สึกเสียดายนะคะ เพราะว่าท่านรองเป็นบุคลากรที่มีความสามารถค่ะ ก็ ค่ะ
อยากจะถามความภูมิใจในตัวท่านรองค่ะ
ความภาคภูมิใจนะคะที่มีกับท่านรองภควัตนะคะ ท่านรองไม่ว่าจะไปอยู่สถานที่ไหนนะคะ เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะทำให้ผลงานที่ออกมาดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็สามารถชนะ ในในทุกกิจกรรมนะคะที่ส่งเข้าส่งผลงานเข้าประกวด ดังนั้นนะคะ ถ้าโรงเรียนไหนนะคะได้มีผู้บริหารนะคะที่ มีลักษณะเหมือนท่านรองภควัตนะคะ ก็จะทำให้โรงเรียนนั้นนะคะมีความก้าวหน้าค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกท่านรองไหมคะ
ก็เนื่องในวาระที่ท่านรองจะเกษียณอายุนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สมบูรณ์นะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับด้านการศึกษาก็อยากให้ท่านรองนะคะ พิจารณานะคะ ก็เพราะว่าท่านรองยังมีความสามารถอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าท่านรองจะเกษียณก็คือรู้สึก เสียดายบุคลากรที่มีคุณค่า ที่มาทำหน้าที่หน้าที่โรงเรียนแห่งนี้เนาะเสียดายท่านเนื่องจากว่าท่านเป็นบุคคลที่ ทำได้ทำเก่งทุกอย่างใน ในการทำงานที่ ที่ท่านได้ทำนะไม่ว่าจะเป็นด้านการ การบริหารการเป็นต้นแบบในทุกๆเรื่อง ที่ในการใช้ชีวิตประจำวันของท่านนะเสียดาย นะคะซึ่งท่านได้เป็น บุคคลที่ทุ่มเทเสียสละ ในการทำงานอย่างเต็มที่ในทุกทุกงานที่ผ่านมาและน่าจะเป็น สถานที่ที่ท่านน่าจะรักและก็ผูกพันเป็นอย่างมากณที่นี้ทำให้บุคลากรที่มาร่วมงานกับท่าน มีความ ภูมิใจและก็ได้เรียนรู้การทำงานจากท่านในหลายๆด้านค่ะเสียดายท่านค่ะ ความภูมิใจในตัวท่านรอง จากที่ได้มาร่วมงานกับท่านรองในระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาที่ตั้งแต่ย้ายมานะคะ ท่านรองเป็นบุคคลที่ ขยัน ทำงาน เสียสละทุ่มเทไม่ว่าจะเป็น ในช่วงวันหยุด ท่านก็ไม่ไม่เลิกที่จะทำงานราชการนะคะท่านก็มาทำงานของท่านซึ่งถือว่าเป็น แบบอย่างแล้วก็ ใครที่ได้ร่วมงานกับท่านก็จะ เกิดความภูมิใจใน ในรูปแบบของการทำงานของท่านนะคะภูมิใจท่านในในในเรื่องของการทำงานนะท่านเป็นคนที่เสียสละทุ่มเทกับงานทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย ค่ะ เรื่องที่อยากจะบอกท่านรองก็คืออยากจะฝากท่านรองในเรื่องของการ ท่านรองได้ เกษียณอายุราชการก็เป็นเวลาที่ท่านรองจะต้องได้ พักผ่อนดูแลตัวเองดูแลครอบครัว อยู่กับครอบครัวให้มีความสุขเหมือนกับ ทำงาน ทุ่มเทให้กับทางราชการนะคะก็ฝากท่านรองดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
แม้กาลเวลาวันเกษียณเวียนมาถึง แต่ความผูกพันระลึกถึงห่วงใยไม่เกษียณ ขอแสดงความยินดีกับท่านรองภควัต เทศธรรมด้วยนะคะ ที่ ถึง วัยเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านรองภควัต เทศธรรม เป็นผู้ที่ มีอุดมการณ์ของความเป็นครูอย่างแน่วแน่ มุ่งมั่นอบรมสั่งสอนศิษย์นะเพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี มีอนาคตที่ดี ท่านรองเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง นำพาพัฒนาโรงเรียนไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ ดังที่คุณความดีประจักษ์ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะคะ ท้ายนี้ ขออวยพรให้ท่านรองภควัต เทศธรรม มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง มีความสุขสมบูรณ์ตลอดไป ขอให้ สุขสันต์ในวันเกษียณนะคะ
อันดับแรกก็ใจหายนะคะว่าท่านรองจะเกษียณแล้วเหรอเนี่ยนะคะเพราะว่า ดูจาก หน้าตาดูจากบุคลิกท่านรองไม่ใช่อายุหกสิบในปีนี้แน่นอนนะคะก็ ใจหายค่ะใจหายที่ที่ท่านรองจะจะเกษียณนะคะ ท่านรองนะคะเป็นเป็นแบบอย่างเป็นแบบอย่างทุกด้าน ทั้งด้านการเป็นผู้นำ การเป็นคุณครู การเป็น ผู้บริหารนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน ท่านรองพูดเพราะนะคะถ้าท่านรองไม่รู้จัก ท่านรองจะใช้คำว่า คุณครูนะคะแต่ถ้าเวลาท่านรองสนิทแล้วท่านรองก็จะเรียก ครูอุครูอุอย่างนี้นะคะก็เป็นเป็นบุคลิกที่ท่านรอง แสดงออกนะคะทำให้มีความ ผูกพันนะคะสนิทสนมแล้วก็ ทำงานร่วมกับท่านรองแบบสบายใจนะคะท่านรองเป็นเป็นผู้นำที่สุดยอดค่ะ อยากจะบอกท่านรอง ให้ท่านรองดูแลรักษาสุขภาพนะคะท่านรองเป็นคนทุ่มเทกับการทำงาน อยากให้ท่านรองดูแลตัวเองนะคะ ท่านรองทำงานหนักนะคะแล้วก็ทำงานดึก ก็ ถือโอกาสนะคะโอกาสนี้นะคะฝากนะคะให้ท่านรอง อ่า มีความสุขกับการ ใช้ชีวิตนะคะที่ไม่มีความวุ่นวายนะคะเด็กๆเด็ก เช้าก็เด็กเที่ยงก็เด็กเย็นก็เด็กนะคะก็ท่านผู้ปกครองก็รบกวนท่านรองตลอดเลยนะคะก็อยากให้ ท่านรองนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็เป็นกำลังเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณครู รุ่นน้องๆต่อไปค่ะ
ครับก็ เนื่องจาก ท่านรองภควัตจะเกษียณอายุราชการ รู้สึกใจหายนะครับก็ได้ ร่วมงานกับท่านมา ไปเวลาประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับที่ผมมาอยู่ที่เขาแก้ววิทยาสรรค์นี้ก็ รู้สึกใจหายแต่ก็นั่นแหละนะครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ตามระบบทางราชการนะครับ ก็ รู้สึกใจหายนะครับที่ท่านได้เกษียณอายุราชการไปนะครับ ครับก็ ท่านรอง เป็นหัวหน้านะครับเป็นผู้บริหาร ที่เป็นแบบอย่างที่ดี นะครับ ไม่ว่า เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นแบบอย่างในการดำเนิน ปฏิบัติ ราชการนะครับท่านเป็นแบบอย่างที่ดี พาลูกน้องนำพาลูกน้อง ทำงานนะครับประสบความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจนได้รางวัลเยอะแยะมากมายนะครับก็ ภาคภูมิใจในตัวท่านว่าท่านเป็นแบบอย่างในการ ประพฤติปฏิบัติไม่ว่าเรื่องอะไรทุกอย่างนะครับก็เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อที่จะให้ ลูกน้องนำไปประพฤติปฏิบัติตามนะครับ ครับเรื่องในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะครับก็อยากจะฝากท่านว่า ขอให้ท่านมีสุขภาพ กายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ไป ขอให้มีความสุขกับ การเกษียณอายุราชการนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอบคุณครับ
ท่านรองรู้สึกยังไงคะที่รู้ว่าตนเอง
ลังจะเกษียณจากโรงเรียนที่อยู่มาสาม
<laughs> ก็รู้สึกเหมือนกำลังจะได้ออกจากบ้านหลังหนึ่งเพราะโรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง เอ่อตอนนี้เรามีบ้านสองหลังไม่ไม่นับบ้านเกิดนะ บ้านที่มาตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเลยตอนนี้เป็นบ้านหลังที่หนึ่ง บ้านหลังที่สองก็คือที่โรงเรียนเพราะว่าออกจากบ้านก็มาโรงเรียนออกจากโรงเรียนก็กลับบ้านเพราะฉะนั้นเหมือนเรามีบ้านสองหลัง ความรู้สึกก็คือกำลังจะออกจากบ้านหลังหนึ่ง ไปอยู่อีกหลังหนึ่งที่ใช้เวลานานกว่าเดิมแล้วทีนี้แต่ก่อนนี้ใช้เวลาอยู่บ้านแต่ละบ้านเท่าๆกัน เอ่อส่วนความรู้สึกอื่นๆก็ เฉยๆนะธรรมดาเหมือน เหมือนเราก็เราทำหน้าที่เราตามปกติทุกวันจนถึงวันวันสุดท้ายของการทำหน้าที่
ท่านรองมีความภูมิใจในตัวเอง
ก็น่าจะแน่นอนนะ ถ้าเราไม่ภูมิใจในตัวเองเราคงไม่อยู่มาถึงตอนนี้นะ เอ่อภูมิใจอะไรบ้าง ใช่ไหม ภูมิใจที่ เอ่อ เราเป็นคนกรุงเทพแล้วเราได้มาสอนอยู่โรงเรียนต่างจังหวัด แล้วก็ไม่ได้ย้ายไปโรงเรียนอื่นเลยเพราะมีความตั้งตั้งมั่นมีอุดมการณ์ว่าอยากมาช่วยพัฒนาโรงเรียนใน ในต่างจังหวัด ในท้องถิ่นห่างไกลที่ เอ่อไม่ค่อยมีคน ไปสอนแต่ปัจจุบันก็มีคนสอนเยอะแล้วล่ะ แล้วก็ภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของคุณครูในโรงเรียนนี้ ที่ช่วยให้ เด็กๆที่เข้ามาเรียนมา มาศึกษาแต่ละรุ่นได้จบการศึกษาออกไปได้ ได้ไปเป็น คนดีในสังคม ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน แม้จะไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน แต่ในการที่เราเห็นความสำเร็จของเด็กๆแต่ละรุ่นแต่ละคนที่จบออกไป มันก็ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจ
มีอะไรอยากฝากถึงโรงเรียนไหมคะ
อืม โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ที่เดียวที่ที่ทำงาน มาสามสิบแปดปี เอ่อถ้าจะจบออกไป สิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับโรงเรียนนี้ก็คืออยากให้เอ่อทั้งคุณครู นักเรียนกรรมการสถานศึกษา ได้ช่วยกัน เอ่อสร้าง อนาคตให้กับนักเรียนในรุ่นต่อๆไปของโรงเรียนนี้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนี้ ได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของโรงเรียนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การมีวินัยการมีคุณธรรม แต่ไม่จำเป็นว่านักเรียนจะต้องเรียนเก่งได้เกรดสี่ทุกคนแต่ขอให้เป็นคนดีแล้วออกไปประสบความสำเร็จใน ในอนาคต ในหน้าที่การงานในการประกอบอาชีพ เท่านี้ก็ น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการเป็นโรงเรียนมัธยมตำบล ที่ที่มีคุณค่า
Back in this moment, I'm falling fast. My heart, you just stole it. Don't bother asking, everything's right with me. As long as you stay with me, you belong. Back in this moment, I'm falling fast. My heart, you just stole it. Don't bother asking, everything's right with me. As long as you
เมื่อไรที่เธอต้องการฉัน ฉันจะไปในทันที ได้โปรดจงรู้ไว้นะคนดี ว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆเธอ จากนี้จนวันสุดท้าย จะไม่ให้ใครมาเปลี่ยนใจ ขอสัญญาต่อจากนี้ ตลอดไป จะดูแลเธอไม่ไปไหน I will be wherever you need me. I will be with you. เมื่อไรที่เธอต้องการฉัน ฉันจะไปในทันที ได้โปรดจงรู้ไว้นะคนดี ว่าฉันจะอยู่ตรงนี้